สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะมาซ้อมเต้นกันนะคะทุกคนค่ะก็คือทีมป้าซ้อมกับทีม costume นะคะ ก็คือเป็นทัพเสริมให้ costume นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ห้องกระสอบกันแล้วพูดมูอยู่คุณพี่น้องโอ้โอ้ตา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  ชาแนล นะคะคุณซ้อมมือนี้นะคะ อย่าลืมติดตามตาตาเดี๋ยวเจ็ดคอนเทนต์อยู่นะคะไอตาตาใส่อันคนสูงนะคะ ทุกคนค่ะนู่นนะคะอ่ะน้องบิวตี้ค่ะ
เรามาเรียนดนตรีค่ะ
เรามาเรียนดนตรีค่ะน้องเอ็มค่ะ
น้องเอ็มตัวเล็กเรียนเรียนเรียนตีกลองนะคะ
น้องเอ็ม อันอันนี้เอ็มเอ็มใหญ่นะคะ อันนี้เอ็มเล็ก เราเบิ้งดีๆพี่น้องเรื่องเอ็มเล็กเอ็มเล็กเวลาเสพพวกไม่ได้นี่ทุกทุกคนก็ต้องเบิ้งให้ดีนะคะ เพราะว่าหุ่นกติต่างกันอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นน้อง
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อุ้ยนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในการซ้อมนะ
อันนี้เอ็มน้อยอันนี้เอ็มเถ่า
เอาอายาก่อ
อันนี้เอ็มน้อย อันนั้นเอ็มเถ่า
ฝากติดตามช่องตัวเองหน่อยสิเออ
สวัสดีครับฝากช่อง บี เอ็ม Official ด้วยนะครับผม
อ่า สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube นะ
YouTube YouTube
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 ฝากช่องน้องเอ็มด้วยนะคะ
มา
ฝากช่องน้องเอ็มด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องเอ็มช่อง YouTube น้องเอ็มตัวโตนะคะ
บอแมนถ้าว่าอย่างเราเองตัวเล็กก็เป็นบอก
น้องเอ็มตัวเล็กน้องเอ็มตัวเล็ก
พี่น้องเบิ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 งอ่านคือสองกับคุณนะคะ คุณกระจีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมของเรานะคะ ตอนนี้เขารอรอบรอบไม่ปอนะคะ ว่านักดนตรีจะมาซ้อมอีกบอถามว่าซ้อมอีกก็คือพวกพวกตัวเล็กพวกข้อตูมนะคะกสีซ้อมอีกนะคะ ก็คือซ้อมใส่ดนตรีเลยนะคะ เก็บไปเลยเพราะว่าพวกอ่าตัวเล็กเนี่ยค่ะ พวกวาซานอ่าเพราะว่าอ่าพวกหนูเนาะมีสองเพลงที่ต้องได้เต้นอีกนะคะ ก็คือเป็นเพลงแกะท่าเต้นใหม่นะคะแต่ทุกคนรอติดตามนะคะ ตอนนี้กะรอนะคะรออินดาดาวแค่อย่างนะ
ฮะ
แค่อย่างนะ
ซ้อมเล่นกีตาร์ กีตาร์ที่ คนนี้เหยียบได้ไหมเอาเลยทดสอบบ้าง
กีตาร์ทิพย์แล้วหนึ่งวิธีต้องเหยียบเบิ้ง
เขาเจ้าบ่ได้เหยียบดูปานนั้น
วิธีต้อง วิ บอสวิธีตรงนี้ตรงคีย์บอร์ดทิพย์
แม่น
อ่ะเออแล้วก็ใส่กันอ้าวอ้าว
โอ้
แบบล็อกๆเนาะ
เรียนสัน เรียนสันเอาตาชาแนล
ลองลองเออเออเออดิ
ล็อกๆเนาะ
ทีมนี้มีแต่คนบ้านะคะอาร์มอแมนนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากทุกคนนะคะตอนนี้ทุกคนรอติดตามนะคะ ตอนนี้อ่าทีมคอตูมเพิ่นกำลังลงเพลงอีกลงทาอีกนะคะเด็กอะรอรอคำตอบจากแม่ปอนะคะ ตอนนี้นะคะพวกพวกเด็กก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะซ้อมเสร็จแล้วรอใส่ดนตรีนะคะ ว่าอาจารย์นักดนตรีนะคะเพิ่นสีมาซ้อมอีกบอบอจะมาร้องเพลงอีกบอต้องรอติดตามนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ขออภัยในความที่เป็นสรวนนิดนึงนะคะ พูดเร็วนิดนึงแล้วก็พูดแบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าห้างกระไดทายคลิปน้ำมูพี่น้องก็เลยตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัยในความที่แบบว่าว้าวพูดติดติดขัดด้วยนะคะบอกว่าเป็นความบางนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศบางส่วนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ทุกคนใน channel นะคะกด subscribe ให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกคนในวงด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนในวงเลยนะคะ น้องๆแดนเซอร์นะคะทั้งทั้งทีม costume นะคะ อาจารย์นักดนตรีนะคะ ก็ฝากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะไปกันเลยค่ะนี่นะคะ ทุกคนเป็นทีม costume นะคะเพื่อนส้ม
สองสามสี่ ห้า หกว่าเจ็ด
เจ็ด
อุ้ยท่าเต้นไหม
แปด หนึ่งสองสามสี่ อะไรนะ
ลม
ตี
อันนี้อันนี้
เล่าเออเล่าเออ
ติ๊บพี่น้องมาไทย
นี่นี่นี่
บรรยากาศในคนเมืองเอาด่ากันแล้วล่าสุดพี่น้อง
เอาไปเอาไป
แล้วก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศเล็กๆนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปดเปิดหนึ่งสองส
สอง
อีกรอบนึงพี่น้อง
ามสี่ว่าห้าหก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
มีเต๊ะ
หนึ่งสองเตะสามสี่ตั้งห้า
หมุนหมุนสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
พี่น้องเบิง
แล้วก็ว่าหนึ่งสองสามเปิดสี่หมุนช้า
ที่แม่แม่ๆเปิดนะคะทุกคน
ห้า
ๆ
หกเจ็ด
เอาใหม่เอาใหม่
แปด
นี่นะคะทุกคน
ตอนหมุนมือไม่สวยบางคนก็เป็นอย่างนี้บางคนก็เป็นอย่างนี้บางคนก็เป็นอย่างนี้
เป็นบรรยากาศเนาะคนนี้นะคะเขาก็มานั่งชมนะคะว่าเพลงนี้เขาบริเจนนำนะคะเขาก็มานั่งชมมาแอบคอมแบบว่าพี่ๆถ่ายคลิปนะคะทุกคนเพราะว่า
เออ เก็บเก็บแค่นี้พอเออตอนหมุนตัวตรงนั้นจะเป็นสี่มอพอพื้นที่มันแคบแล้วก็เอาแค่นี้จบไม่มันเหมือนกันเออ
ก็รอคำตอบจากแม่ปอก่อนนะคะเดี๋ยวก็ รอแม่ปอมาก่อนนะคะนี่ตัวเล็กก็พามาชมนะคะตอนนี้เพิ่นกำลัง
โอบแล้วก็โอบ
เพิ่นกำลังแบบเว้ย
โอบไหล่ โอบไหล่แล้วก็
ฉันฉันอยู่ชิดไปไหมนี่โอเคไหมตำแหน่ง
เห็นนะเห็นหมดทุกคนเลยกล้องหน้าจะดีกว่ากล้องหลัง
นี่ไม่ออกอีกนิดนึงเออโอเค นี่นี่แม่แม่อยู่ขอบ
แบบเป็นนางเอก
ไม่ทราบ
ตรงโค้งแรกเออ
สวัสดีจ้ามีกรอบ
ช่องอะไรคะ
แม่อยู่ขอบโค้งแรกเออแม่จูถูกแล้วถูกแล้ว
ค่ะ ช่องสาวงำร่มธงนะคะมีกรอบนะคะ
โอ้สมพอ จะเป็นมักตั้งซื้อขนาดของเนาะ
เข้าฉันถือว่าเข้าฉัน
คือ
โอเค
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศในการซ้อมนะคะ
อ่ะ
ไป
นี่ตัวเล็กเป็นมานั่งมานั่งประเดี๋ยวมานั่งอะไรเนี่ยพี่น้องคือแบบว่าจะมาแบบ
โยกโยกขึ้นก่อนขึ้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 นเอาโยกซ้ายขวา
ชมพี่ๆเขาจะทำเขาเต้นนะคะนี่
ซ้ายวนล่าง
อันนี้เป็นโชว์อะไรก็ต้องรอติดตามนะคะเป็นโชว์อย่างก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
วน แล้วก็เปิดออกเปิ
นี่นะคะแบบ
ดยืนหน้ากระดาน
เลิศ ท่าเต้นแบบ
ตื่นตื่นตื่นหมุน
สวยอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะ
ปึ๊บ
หมุนแล้วพี่น้องหมุนแล้ว
แล้วก็
หนึ่
กล่อง
ง
สอง
สอง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนที่เราก็จะฝากดามานะคะว่าคือเต้นมาพร้อมกันคือโรงเรียนแถวก็คือเพิ่งซ้อมกันนะคะนี่เบิ้ง
สามจับเอววาดออก สี่ แล้วก็หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนักเรียนแล้วก็เข้า blocking ค่ะทุกคน
ดูให้ดูความตั้งใจของทีมงานเราดีกว่าเนาะว่าทีมงานเราตั้งใจซ้อมนะคะ นี่เห็นบอก เพิ่นก็ตั้งใจซ้อมกันขนาดเลยนะคะ นี่นะคะก็
แล้วก็จบประมาณสองท่อนทุกคนยืนหันหน้าไปข้างหน้า
กระบอกกันสอนกันนะคะรอติดตามนะคะ
ว้าลงค่ะ
วาดเอามือลงทุกคนมือมือมือเพราะว่าเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็เอาลงอย่างนี้เลย
นี่นี่
โอโอเค
อันก่อนจะจ้วงกันห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย
เอาใหม่นะวาดนะเอาวาดปุ๊บแล้วก็ปล่อยลงเออทุกคนจบ
วาดค่ะแล้วก็ ปล่อยเลยค่ะ
เอาลงนี้
แล้วการนี่
แล้วก็อันนี้
นี่ไง แล้วก็นี่ไง
เอาห้าหกเจ็ดแปดมาก่อนมันต่อกันก่อน
เออโอเค เอออ่ะอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
ไป หนึ่งสองตั้งสามหมุน
จวงสองสาม
แม่จูนไหม
สี่วาดห้
จวง
ห้าหก
า ลงเจ็ด
เจ็ด
ไม่เห็นแม่จูนเลย
แปดแล้วก็
หนึ่ง
มันคือทุกคน
หนึ่งสองหมุนรอบเอง
สอง
เบิ่งแม่จูน
ไม่ไม่มือมือมือไม่ขึ้นเอาใหม่
โทษ มือผิด
วาด วาดนี้วาดออกแล้วก็เทงปุ๊บแล้วก็ขึ้นหมุนรอบตัวเองปุ๊บแล้วก็วาดมือขึ้นแล้วก็ลงเออ
หนึ่ง
พุ่งแม่พุ่ง
เออ
ตอนนี้ตัวเล็กก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้พี่นุ่นก็กำลังอนุมัตินะคะพี่นุ่นกำลังทำงานนะคะ สู่เขาหน่อยสู่เขา นะคะ
หน่อยนะยาย
เอาบอกได้เลยสักหน่อยบอก <laughs> ตอนนี้พี่นุชกำลังทำงานนะทุกคนค่ะหลังจากที่เพิ่นเคลียร์งานเพิ่นแล้วนะเพิ่นก็ทำงานนวดต่อนะคะ
หน่อย
คลิปนี้ก็พาไปชมบรรยากาศการซ้อมนะคะเหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะพี่น้องคะที่แรกว่าจะได้ซ้อมใส่กับนักดนตรีหรือว่าได้ซ้อมกับนักร้อง แต่ว่าคืออาจารย์นักดนตรีนะคะ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นอันแกะเพลงอยู่นะคะ ทุกคนค่ะแม่ปอก็เลยว่า อ่างดซ้อมไปก่อน แม่ปอว่างดซ้อมไปก่อนกะเฮากะลงท่าลงหยังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอซ้อมใส่ดนตรีแล้วก็นักร้อง blocking เฮากะลงแล้วนะคะ ตอนนี้กะเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเขาเพิ่งเขาบ้านพักมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็เลยจะพากันแกะเพลงนะคะกะบ่ได้เป็นหยังค่ะเฮากะซ้อมแล้วเฮากะ อ่าพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ทุกคนก็เฮากะอยู่เหมาะแมะของเฮาต่อไปนะคะซ้อมเสร็จก็กลับห้องนะคะ พักผ่อนนะคะ รอซ้อมอีกพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนเลยนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามทุกคนในวงเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ